สวัสดีชาว Heartbreaker tv นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ two pm นะครับ อ่า two pm ครับ เอ่อ ตอนนี้อยู่ไหมครับ โอเคครับ เรามาถามคำถามแรกกันเลยนะครับ คุณแท็กยอนชอบดูการ์ตูนอะไรครับ สนุกไหมครับ ครับ แล้วใช้อะไรล้างห้องน้ำครับ เอ้า วิกซอเป็นยาล้างห้องน้ำเหรอครับเนี่ย โอ้โห เมื่อวานผมเพิ่งเผลอกินไปนะเนี่ย ครับครับโตแล้วครับ เออคุณแท็กยอนครับ วันนี้คุณท่าทางจะเครียดนะครับ คุณมีอะไรจะระบายไหมครับ
넌 대체 어떤 약이길래 끊을 수가 없어. 나도 몰래 자꾸 너를 그리워하고 결국엔 또 찾고 나쁜 여자인 줄 알면서 난 또 널 품에 안고 사랑을 해. 보나마나 뻔히 다가올래. 이래 아픔을 다 알고 있으면서 돌아서질 못해. 결정을 못 내려.
젠장 나 왜 이러니? 왜 이 여자 옆에 누워있니? 도대체 몇 번째 이 짓을 더 해봐야 내가 정신을 차릴런지. 누가 좀 날 어디에다 묶어줘. 어서 제발. She's a bad girl, I know, But here I go again, oh no.
อ่า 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 ก็หมดเวลาของรายการแล้วนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ อะไรของมึงวะเนี่ย